สวัสดีค่ะ วันนี้กิฟมาอัปเดตชีวิตน้องแมวจรนะคะ น้องแมวที่มาคลอดลูกไว้ในกระโปรงรถของกิฟนั่นเอง น้องอายุเข้าเดือนที่ห้าแล้วนะคะ ฉีดวัคซีนก็ครบแล้ว ตอนนี้ก็เริ่มที่จะให้น้องออกมาเล่นนอกกรงบ้างบางครั้งนะคะ ยังไม่ได้ปล่อยให้เป็นเลี้ยงแบบระบบเปิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ก็เริ่มเปิดแล้ว มีการคุยกันกับที่บ้านว่าก็คงจะต้องสอนให้น้องอ่ะรู้จักเอาตัวรอดก่อน อย่างเช่น รู้จักปีนต้นไม้ ซึ่งจริงๆแล้วตอนนี้น้องเริ่มปีนต้นไม้ได้เก่งแล้วด้วย แล้วก็เริ่มรู้จักอาณาเขตของตัวเอง ก็คือเราก็จะพยายามบอกให้น้องรู้ว่านี่อาณาเขตของน้องนะ เพื่อที่น้องอ่ะจะได้ไม่เตลิดไปไกล แล้วก็จะได้จำได้หากวิ่งไปไกล แล้วก็จะได้กลับมาบ้านถูก จริงๆไม่อยากให้น้องเป็นนักล่า ไม่อยากให้ล่าหมา <laughs> ไม่อยากให้ล่าหมาหมาแมวน้องล่าไม่ได้ ไม่อยากให้น้องล่าหนูหรือจิ้งจกใดๆเลย เพราะว่า ไม่อยากให้น้องทำบาปอะเออเหตุผลอันเหตุผลมันก็อาจจะตลกนะคะ แต่ว่าก็เรื่องจริงคือกิมไม่อยากให้น้องทำบาปเลย เพราะว่าที่บ้านก็คือแบบ ให้อาหารน้องเต็มที่ ตอนนี้น้องทานอาหารเม็ดด้วย แล้วก็ แม่เริ่มที่จะคลุก ปลาทู แล้วก็พวกเนื้อสัตว์อะไรอย่างเงี้ยให้น้องได้กิน เอ่อเนื่องจากว่าด้วยธรรมชาติของน้องอ่ะ น้องเป็นแมวใช่ไหมคะ แล้วน้องด้วยจริงๆก็คือเขาก็เป็นสัตว์นักล่า ฉะนั้น ถ้าเขาแบบไม่ได้ กินอาหารที่สมควรจะกินอ่ะ เขาอาจจะมีความแบบดุอ่ะ อันนี้อันนี้กิ๊บคิดเอาเองนะ กิ๊บคิดว่านะ ก็เลยแบบ <laughs> เออให้น้องได้มีโอกาสที่จะได้กินอาหารแบบนี้ที่น้องควรจะได้กิน ก็สลับสลับผสมกันไปซึ่งน้องทานเยอะมากๆ น้องทานตอนนี้คุณหมอคือเขาไม่ให้ทานข้าวที่เป็นข้าวหอมมะลินะคะ เพราะว่ามันเหนียวแล้วมันจะติดคอ ที่บ้านก็เลยต้องหุงข้าวกล้องให้น้องทาน
สลิดไปช่วยมันหน่อยดิ
น้องทานข้าวกล้องอ่ะหนึ่งวันอ่ะคือหนึ่งกระป๋องครึ่ง กระป๋องแบบไซส์มาตรฐานนะคะ ที่มันจะแถมมากับหม้อข้าวอะค่ะ ก็คือหนึ่งกระป๋องครึ่ง น้องทานวันละหนึ่งกระป๋องครึ่งกับปลาทู แล้วบางวันก็จะมีไข่ต้ม ก็คือสารอาหารครบพร้อม ขนสวยแต่น้องไม่อ้วนเนื่องจากพลังงานที่เราเห็นเนี่ยน้องเล่นเยอะมาก แล้วก็ปีนต้นไม้ก็คือแบบทั้งวัน ถ้าเกิดอยู่ข้างนอกก็คือค่อนข้างซน ปีนต้นไม้นี่คือโดนพ่อบังคับปีนนะ เขาไม่ค่อยชอบปีนหรอกเอาจริงๆ แต่พ่อเก็บบังคับปีน เพราะว่ากลัวเขาจะเอาตัวไม่รอด วันนี้ก็มาอัปเดตกันเท่านี้ค่ะตั้งแต่แนะนำน้องให้รู้จักมากิ๊บยังไม่เคยบอกใช่ไหมคะว่าน้องชื่ออะไร น้องมีสามตัวนะคะ เราจะเรียกกันตามลายของน้องคือเรียกว่าส้มตามลายเลย ถุงเท้า แล้วก็สลิดค่ะสามตัว เพราะว่ากิ๊บอยากให้พ่อกับแม่กิ๊บจำชื่อเขาได้ง่ายๆ แล้วก็ให้ตัวเขาเองอ่ะจำชื่อเขาได้ด้วย ซึ่งเขาค่อนข้างที่จะฟังรู้เรื่อง หากบางคลิปเนี่ยที่ถ้าใครได้ดูอ่ะ ถ้าบอกให้น้องหยุดน้องก็จะหยุด ถ้าบอกว่าให้วิ่งไปทางนี้น้องก็จะไปนะคะ เหมือนแบบ เราอาจจะลำเอียงไปทางแมวของเราก็ได้ แต่ว่าเรารู้สึกว่าแมวของเรามันฟังภาษาเราที่เราสั่งมันอะค่อนข้างจะรู้เรื่องและเข้าใจ อ้อนคนเก่ง แล้วก็ปีนต้นไม้เอาใจพ่อกิ๊บเก่งมากด้วยค่ะ ที่แรกเราก็คุยกันว่าเราคงต้องพาน้องไปทำหมัน
วุ่นวายสุดเอง
เพราะว่า ก็คุณหมอก็แนะนำเนอะว่าให้ทำหมันอย่างเงี้ย เผื่อว่ามันไปผสมพันธุ์กับตัวอื่น แล้วมันอาจจะทำให้แมวตัวอื่นท้อง
จอมยุทธเว้ย
แล้วมันทำให้เราอาจจะมีภาระเพิ่มขึ้น แต่คราวนี้กิ๊บก็ไปพิจารณาดูเนาะ แล้วก็ฟังธรรมของ พระอาจารย์หลายๆท่าน แล้วมีคลิปหนึ่งกิ๊บไปฟังของพระอาจารย์สมทบมา ท่านก็พูดแล้วเราก็คิดตาม เราก็คิดว่ามันอาจจะเป็นการเบียดเบียนถ้าเกิดว่าทำหมันเขา เพราะว่าเขาอ่ะจะสมัครใจทำหรือเปล่าก็ไม่รู้ แล้วมันก็เจ็บเนาะ ก็เลยคุยกับแม่ว่าเอางี้ละกัน แม่ก็ไม่ทำหมันหรอก ถ้าน้องจะเหมือนแบบช่วงติดสัดแล้วน้องอาจจะหนีออกจากบ้านไปอะไรเงี้ย ก็อาจจะต้องทำใจ แล้วก็ พยายามที่จะให้น้องอ่ะรู้อาณาเขตตัวเอง แล้วก็ให้เขาแบบเป็นธรรมชาติของเขามากที่สุด แล้วในขณะเดียวกันก็พยายามให้น้องเขาไม่ไปเบียดเบียนเพื่อนบ้าน หรือไปเบียดเบียนสังคมอ่ะ
ดูเชิงกันนานแท้
มากที่สุดก็คือไม่ให้เขาไปอ่ะ ก็คือพยายามแบบอยู่ในอาณาเขตด้วย แล้วก็ไม่ทำมันด้วย แล้วแต่ว่าอาณาเขตของเราที่บ้านเรามันก็ค่อนข้างจะมีพื้นที่ให้เขาได้วิ่งเล่น ก็คิดว่าเขาก็คงจะมีความสุขตาม เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ ตามวัยตามสภาพอะค่ะ ยังไงกิ๊บก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เอ็นดูน้องๆ แล้วก็ให้คำแนะนำต่างๆมา เพราะว่ากิ๊บกับคุณแม่ไม่เคยเลี้ยงสัตว์มาก่อน ตอนนี้น้องๆก็ให้โชคจริงๆค่ะ เพราะว่าน้องๆนำความสุขมาให้ที่บ้าน ทุกคนก็เอ็นดูน้อง แล้วก็ ดูคุณพ่อคุณแม่กิ๊บแบบมีชีวิตชีวาขึ้นมาเยอะมาก ตั้งแต่มีพวกเขาเข้ามาอยู่ใน สมาชิกในครอบครัวอีกสามตัว ถึงแม้จะซนแล้วก็เต็มไปด้วยภาระ แต่ก็เป็นความสุขอย่างหนึ่งเหมือนกันนะคะ ยังไงก็ขอกำลังใจให้คุณแม่กับคุณพ่อกิ๊บด้วยนะคะ ที่ดูแลน้องๆเป็นอย่างดี แล้วก็ ขอบคุณที่เอ็นดูน้องๆอีกครั้งหนึ่งก็ขอจบคลิปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ